มันต้องทำอะไรก่อน มันต้องหยอดเหรียญเหรอ นี่ไง มา
เชียงรายก็โทรหาเรา เฮ้ยไม่มีใครไปเชียงรายอ่ะผู้การทั่วเหลือเกินโสพลน้ำตาลรับไม่มีใครไปไปให้หน่อย เองคนเดียวเท่านั้น อยู่ว่าเขารอได้2 ปี ลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ
ไว้ค่ะ